ครับผม ครับ เปรี้ยวจี๊ดถึงใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับอ้ายฺบุญเถิงนะครับ หนุ่มหน้ามนคนฟันหลอนะครับ มาเลยครับ แซ่บเรียบ เรามาแรงยัน ถึงในบุ๊กมาแรงข้าขี่แตกอยู่ สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ กสิผ้ามาเฮ็ดนะครับ ยำหมักส้มโอ นะครับใส่กับหมักถั่วแห่นะครับ ส้มโอถั่วแห่ นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ ทำการ ปอกส้มโอ ปอกส้มโอก่อน สำหรับวัตถุดิบก็มีนะครับ น้ำปลาร้า กะปิ น้ำตาล น้ำปลานะครับน้ำปลา แล้วก็เกลือนะครับเกลือ อันนี้ ถั่วแห่นะครับหมักถั่วแห่ นะครับแล้วก็พริกนะครับพริก ก่อนอื่นเราก็จะ ปอกส้มโอก่อนนะครับ ส้มโอนะครับเนื้อส้มโอ น้ำลายสอครับน้ำลายสอครับดูนะครับ ได้แล้วนะครับ นี่คือเนื้อ นี่คือเนื้อของ ส้มโอนะครับเนื้อส้มโอ ต่อไปนะครับ ต่อไป เราก็จะ ตำพริกนะครับ พริกนะครับพริก ใส่พริก1 กำนะครับ ตำพริกนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กะปินะครับใส่กะปิลงไป กะปิ1 ช้อนนะครับกะปิ1 ช้อน กะปิลงไป ตามด้วยน้ำตาลนะครับน้ำตาล2 ช้อนนะครับ น้ำตาล2 ช้อน เอา3เลยครับ3 ช้อน เสร็จแล้วก็ตามด้วยผงชูรส นิดหน่อยนะครับนิดหน่อย ผงชูรสหยอดนิดหน่อย แล้วก็น้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้า ใส่ลงไป ปลาร้าใส่ลงไป แล้วก็หยอดเกลือนะครับเกลือ นิดหน่อยนะครับเกลือนิดหน่อย น้ำปลานะครับน้ำปลา เราก็จะได้นะ น้ำส้มโอสูตรเด็ดนะครับ ชิมดูนะครับ สุดยอดนะครับสุดยอด น้ำปลานิดนึงนะครับ แล้วเราก็เอาถั่วแฮนะครับ ใส่ลงไป ถั่วแฮใส่ลงไปนะครับ ถั่วแฮ นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เทนะครับ มาดูนะครับ แล้วก็จะได้นะครับโอ้โหนะครับ แล้วก็จะได้ ส้มโอนะครับ ยำส้มโอรสเด็ดนะครับบวกถั่วแฮนะครับ นี่นะครับ น่ากินนะครับน่ากิน ดูนะครับโอ้โห ถั่วแฮคือถั่วแฮมันจะมีรสฝาดๆนะครับรสฝาดๆป้องกัน ท้องเดินนะครับป้องกันท้องเดินได้ก็จะ โอ้โห ดูนะครับ นะครับ น่ากินนะครับ น่ากินนะครับ ทดลองครับ เป็นยังไงนะครับ อร่อยนะครับ บอกเลยอร่อยสุดยอดนะครับสุดยอด ทำกินที่บ้านได้นะครับ สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับมันละ สุดยอดครับ เห็นไหมครับ อร่อยนะครับอร่อย ก็ ไปทำรับประทานกินเองได้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อร่อยนะครับ สุดยอดนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ส้มโอนะครับ ส้มโอชิ้นโตๆ บวกถั่วแห่นะครับถั่วแห่ สุดยอดเลยนะครับ ผมครับ ครับผม เอาละครับ เปรี้ยวจี๊ดถึงใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กับอ้ายฺบุญเถิงนะครับ หนุ่มหน้ามนคนฟันหลอนะครับ แล้วก็แห้งครับ ปัก สุดยอด เยี่ยมเยี่ยม สุดยอดนะครับสุดยอด ลองเอาไปทำกินดูนะครับ มาเลยครับ แซ่บเรียบ เรามาแรงยัน ถึงในบุ๊กมาแรงกล้าขี่แตกอยู่ เยี่ยม สุดยอดครับ สุดยอดบอกเลยสุดยอดอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สู้ๆครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับเจอกันคลิปหน้า